สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID Line ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับ ทางร้านเรา มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะพี่นะค่อยๆดูกันไปถูกใจองค์ไหนรักองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มารับชมรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่1นะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือพี่เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือหน้าแก่ยันหยิก2484นะฮะ นี่ลุงลุงเลยนะพี่นะสีลุงลุงเลย นี่ฮะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือพี่ นี่สวยๆเลยพี่ดูนะฮะ นี่ดูพี่สวยเลยนะครับเหรียญนี้สวยเลยพี่ ขอบเดิมๆเลยนะฮะนี่ หน้าแก่ยันหยิกนะพี่นะสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทนะพี่เนาะ500 บาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเหนียง วัดสองพี่น้องพี่นี่สุพรรณบุรีนะ2468เหรียญหูเชื่อมนะพี่นะ เป็นเหรียญหูเชื่อมเนื้อทองแดงหลวงพ่อเหนียงพี่สวยเก่าเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยพี่ ดูนะพี่นะนี่หลวงพ่อเหนียง ขอบกระบอกนะพี่นะนี่หูเชื่อมสวยๆเลยนะฮะนี่หูเชื่อมสวยๆเลยพี่ดูนะพี่นะ นี่เก่าสวยเดิมเลยนะครับผมขอ500 บาทพี่500 บาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อห่วง เสมาหลวงพ่อห่วงพี่นี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยห่วงสวยๆเลยพี่ นี่ฮะเหรียญสวยๆผิวเหรียญเรียบตึงกันเลยทีเดียวจมูกโด่งๆนะฮะขอบตัดเดิมๆเลยพี่ ด้านหลังยันคมชัดนะฮะนี่ด้านหลังยันคมชัดเลยพี่ดูนะพี่นะ นี่สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนี่ ผมขอ500 บาทพี่500 บาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะฮะนี่2496ไหมพี่นี่เนื้อทองแดงหลวงพ่อโอภาสีนะพี่นะ นี่พญานาคสองตนนะฮะนี่สวยๆเลยเหรียญสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้จมูกโด่งมากเลยพี่ จมูกโด่งมากขอบเดิมๆนะฮะนี่2496สวยๆเลยนะพี่นะดูนะพี่ ดูนะพี่นะนี่ตรงไหนดูไม่ชัดองค์ไหนดูไม่ชัดก็ทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเทศโยธารักษ์นะฮะ2480นี่เหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมพี่ นี่หูเชื่อมสวยๆเลยนะพี่เนาะนี่ พระครูประสงค์สารการนะฮะเป็นเหรียญเก่าๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆเลยแล้วผิวเหรียญนะ หน้าตาคมชัดเลยนะพี่เนาะนี่ขอบกระบอกนะพี่นะ สวยๆเลยในหูเชื่อมนะฮะขอบปิ้นๆเลยพี่ดูขอบปิ้นๆเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยพี่นี่เก่าเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทครับพี่500 บาทเนาะ ต่อมานี่เป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบพี่เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ2470เหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่เหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีพี่นี่มีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ที่ข้อศอกนะพี่นะฝั่งนี้ก็มีที่ตอเต่านะพี่นะ ใต้ตอเต่านะสวยๆหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะพี่นะจมูกโด่งๆเลย ขอบกระบอกสวยๆนะหูเชื่อมสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เนื้อเกินวิ่งเข้าไปในยันคมชัดเลยนะ2473พี่ สวยเดิมเลยครับพี่นี่สวยเดิมเลยนะนี่ผมขอ500 บาทครับพี่500 บาทเนาะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงปู่สุขนะฮะวัดโพสายทองยันใบพัดนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญหูในตัวแล้วพี่เนาะเป็นเหรียญหูในตัวหลวงปู่สุขนะพี่นะ นี่หลวงปู่สุข สวยๆเลยเหรียญนี้นะนี่เหรียญเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญเก่าเลยนะเหรียญหูในตัวสวยๆยันใบพัดคมๆนะวัดโพสายทองพี่ วัดโพสายทองขอบตัดเดิมๆนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทครับพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์นำฮะ แก้วจันทรวัดดอนสารานะฮะพัทลุงปี19พี่เนื้อทองแดง หูในตัวสวยๆเลยครับพี่สวยๆเลยดูนะฮะนี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเม็ดตาเม็ดไฝคมๆเลยนะพี่นะ ริ้วจีวรลึกๆนะฮะนี่สวยๆเลยนะพี่นะปี19สวยๆเลย นี่สวยเดิมเลยพี่ดูนะพี่นะค่อยๆดูกันไปนะพี่เนาะยังมีอีกหลากหลายรายการเลยพี่เยอะเลยนะพี่นะ นี่สวยๆเลยนะพี่เนาะนี่ เหรียญพระอาจารย์นำผมขอ500 บาทนะพี่เนาะ500 บาทต่อมานี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองพี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะเป็นเหรียญรูปไข่เล็กๆเลยนะพี่นะนี่พอสอนะสอไม่เหมือนใครเลยนะพี่นะนี่สอสมัยก่อนเลยพี่สอเสือ2486พี่ สวยๆเลยพี่เหรียญนี้นะนี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ สวยเดิมเลยอักขระยันคมชัดเลยพี่ดูนะฮะนี่เหรียญหูในตัวนะพี่นะ ห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองพี่ผมขอ500 บาทนะพี่เนาะ500 บาทนะฮะต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญ กองพันลำปางนะนี่รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นหน่วยรบรอน17พี่ หรือ นี่เหรียญกองพันลำปางหลวงพ่อเกษมเขมมะโกดูหูห่วงพี่สวยๆนะดูเส้นขนแมวที่ศีรษะท่านพี่เส้นขนแมวคมๆเลยนี่เห็นไหมเส้นขนแมวคมมากเลยนะ มีต่อโค้ดอะริ้วจีวรคมชัดหน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆนะในหูมีเส้นนะพี่นะ ในหูมีเส้น สวยเดิมเลยครับพี่สวยเดิมกันเลยทีเดียวพี่ นี่นะรอยเจาะสวยๆรุ่นหน่วยรบรอน17นะฮะมีขีดไหมพี่ รอ17 1,200นะฮะนี่เหรียญพญาวัน เหรียญวันพญาวันพี่วันพญาวันเขียนไว้เนาะนี่สวยๆเลยนะพี่หลวงพ่อเกษมนะผมขอ500 บาทพี่500 บาทพอต่อมาเป็นหลวงพ่อทบนะฮะ วัดโบสถ์โพทองนะพี่นะปี18นี่ โหคอดๆเลยพี่สวยๆหน้าตาคมๆชัดริ้วรอยคมชัดเลยพี่ดูนะฮะ สวยเลยพี่ดูนะฮะต่อโค้ดที่สังคตินะหลวงพ่อทบพี่ สวยเดิมเลยพี่ดูนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่ ยันห้าสวยๆเลยนะพี่นะ ปี18สวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทครับพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญไข่ปลาหลวงปู่ทวดวัด ช้างให้หลังหลวงพ่อทิมนะ นี่ เหรียญไข่ปลาหลวงปู่ทวดแต่เม็ดไข่ปลาคมๆรอบเหรียญเลยเห็นไหมพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่เป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลย นี่ฮะเนื้อทองแดงหน้าตานี่ดูนะฮะนี่สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ นี่ฮะนี่เหรียญไข่ปลาหลวงพ่อทวด วัดช้างให้พี่ผมขอ500 บาทนะพี่เนาะ500 บาทต่อมาหลวงพ่อขาวพี่วัดหลักสี่เหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่เหรียญหูเชื่อมนะพี่นะ เหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะหลวงพ่อขาววัดหลักสี่พี่ดูนะพี่นะ2469สวยๆนะฮะมีเนื้อเกินตรงนี้นะพี่นะเห็นไหมพี่สวยเดิมเลยนะขอบกระบอกนะพี่เนาะขอบกระบอกนะโอ้เชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะวัดหลักสี่ยันคมๆเลยนะพี่เนาะ สวยเดิมเลยพี่นี่ผมขอ500 บาทพี่500 บาทเนาะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมอิสริโกเหรียญ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธวัดแม่น้ำคูเก่า นี่หลวงปู่ทิมอิสริโกหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยขอบตัดเลยฮะเดิมๆเป็นเหรียญนั้นหนาเลยฮะของดีเมืองระยองพี่ ยันห้างคมเห็นเนื้อเกินไหมพี่คมชัดเลยนะพี่เนาะสวยๆเลยพี่นี่ ที่ระลึกฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูเก่านะพี่นะ นี่เหรียญ หลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ผมขอ500 บาทนะพี่เนาะ อันนี้หลวงพ่อละอุทัยหลวงพ่อสินไหมพี่ใช่หลวงพ่อสินไหมพี่หลวงพ่อสินวัดหนองเต่าไหมพี่ นี่พระครูอุทัยธรรมวินิตนะถ้าผิดก็ขออภัยนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ สวยเดิมกระไรทองเดิมๆเลยหน้าตาคมชัดกันเลยทีเดียวนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่ดูนะฮะนี่ขอบตัดนะพี่นะนี่ ให้เก่าๆเดิมๆเลยนะครับเก่าๆเดิมๆเลยผมขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นเต่านะผมดูเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะนี่ เต่าหลวงพ่อเงินใช่ไหมพี่ ผมดูเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ เก่าๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะพี่นะนี่ รอยตัดช่อนะฮะมียันใต้ท้องด้วยพี่นะมียันใต้ท้องด้วยนะพี่นะ นี่ฮะเก่าๆสวยๆน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าไหมพี่หรืออะไร ไม่แน่ใจนะออกเหลืองๆชุบเงินชุบอะไรนะ นี่ฮะ ชุบนิกเกิลไหมพี่นี่ผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทนะฮะต่อมาพี่ต่อมาเป็น เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนี่มีลูกอยู่บนหัวหนึ่งตัวนะฮะนี่หลวงพ่อปานนะพี่นะ เขี้ยวเสือ หลวงพ่อปานนะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานพี่ นี่ดูหน้าตาคมชัดเลยนะมีลูกอยู่บนหัวนะพี่นะนี่ แลบลิ้นเห็นไหมพี่มีรอยจานนะพี่นะ นี่ผมดูเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะเนี่ยหางสวยเลยพี่ดู นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะนี่รอยจานครบๆเลยพี่ดูนะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เนี่ยผมขอ500 บาทเช่นกันนะ ต่อมาพี่ต่อมานะนี่ ได้เป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมไหมพี่สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมไหมพี่นี่ ใช่ไหมพี่ นี่อ้าปากเลยนะพี่นะ นี่สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมพี่แกะโบราณเลยนะแกะโบราณเลยพี่ดูนะฮะนี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเลยสิงห์สามขวัญนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะพี่ดูนะพี่นะนี่ และเป็นฝีมือโบราณเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทนะพี่เนาะ500 บาทนะฮะต่อมาเป็นปิดตา นะฮะเนื้อผงคุกรักไหมพี่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันไหมพี่นี่ ดูในเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะพี่นะ นี่ผมดูเป็นของหลวงพ่อแก้วนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนี่อักขระยันต์พี่ นี่ฮะ เลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะพี่นะเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะพี่นะพี่ดูนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะผมขอ500 บาทเช่นกันนะ ต่อมาเป็นเหรียญโล่พระเหรียญโล่อาจารย์เฮงไพวันนะเหรียญโล่ใหญ่อาจารย์เฮงไพวันนะโอ้โหเชื่อม นี่ฮะเก่าๆเลยนะพี่นะนี่เหรียญพรมสี่หน้านะพี่นะ หรือเหรียญโล่ใหญ่นี่หน้าตาคมชัดเลยจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะสวยเดิมเลยพี่ดูนะพี่นะนี่พี่ดูนะเก่าๆเดิมๆเลยนะนี่ด้านหลังเป็นแอ่งกระทะนะพี่นะมีรอยนูนตรงนี้หน่อยนึงนะพี่นะนี่ สวยๆเลยเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะฮะ <coughs> นี่ต่อมาเป็นเหรียญ อันนี้แหละ พระสังฆราชแพรไหมพี่พระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ไหมพี่นี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่เนาะนี่ เก่าๆเดิมๆเลย2465นะนี่ พระสังฆราชแพรนะหูยันยานเลยพี่หูยันยานสวยๆเป็นแอ่งกระทะนะพี่นะด้านหลังเนาะ เก่าๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะ ต่อมาเป็นปิดตาหลวงพ่อยิ้มไหมพี่นี่ปิดตาหลวงพ่อยิ้มไหมพี่เนื้อผงนะพี่เนาะ นี่ผมดูเป็นปิดตาหลวงพ่อยิ้มนะเก่าๆเลยพี่นี่ จะจำชื่อวัดไม่ได้นะพี่นะขออภัยด้วยนะ นี่ฮะปิดตาหลวงพ่อยิ้มนะเนื้อผงนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะพี่นะ นี่เก่าๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะ นี่ต่อมาเป็นปิดตาเนื้อผงคุกรักนะพี่นะนี่เนื้อผงคุกรักหลวงพ่อเอี่ยมพี่ หลวงพ่อเอี่ยมนะหลวงพ่อเอี่ยมนะฮะ นี่หลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงใช่ไหมพี่ เนี่ยดูนะพี่นะเก่าเลยพี่นี่เก่าเลยนะนี่ผมบอกได้เลยว่าเก่ามากเลยนะพี่นะดู พี่ดูนะฮะนี่ดูผิวดูอะไรนะพี่นะเก่าเลยพี่ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดูนะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงกุกรักนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทนะพี่เนาะ500 บาทเช่นกันต่อมาเป็น <coughs> พระผงของขวัญนะวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะพี่นะ เคลือบแลกเกอร์อย่างดีเลยนะพี่นะนี่พระ ผงของขวัญรุ่นแรกเลยนะพี่นะนี่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยนี่เคลือบแลกเกอร์กันน้ำอย่างดีเลยพี่ เคลือบแลกเกอร์กันน้ำอย่างดีนะพระผงของขวัญนะพี่นะรุ่นหนึ่ง รุ่นแรกเลยนะพี่นะนี่วัดปากน้ำภาษีเจริญน้ำก่อ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อดุล วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อดุลนะฮะนี่โอ้โหดูเส้นเนื้อเกินคมๆเลยไหมพี่ เก่าๆเลยนะเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเลย กระไหลทองเดิมๆเลยพี่ที่หูมันมีติ่งเห็นไหมพี่ นี่มีติ่งเนื้อเกินหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะนี่ สิสร้างไว้ในที่ระลึกการสร้างเพราะ มณฑปหลวงพ่อ พระชีวัดบุรพารามสุรินทร์ปี08นะพี่นะ นี่สวยเดิมดูขอบเดิมๆเลยพี่ นี่ครับขอบเดิมๆเลยนะหลวงพ่อดุลวัดบูรพารามพี่ผมขอ500 บาทนะต่อมาเป็นเหรียญ100 ปีพระอาจารย์มั่นนะพี่นะ เหรียญ100 ปีพระอาจารย์มั่นพี่ภูริทัตโต นี่เป็นเหรียญเก่าๆนะฮะนี่ลายทองเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเลยนะพี่นะ บล็อกงามเอกใช่ไหมเนี่ยพี่นี่สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่เหรียญ100 ปีหลวงปู่มั่นนะฮะภูริทัตโตเนี่ยพี่มีนี่เนื้อเกินเนี่ยพี่ ที่บ่อใบไม้นะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่เนาะ นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมก็500 บาทพอต่อเหรียญเป็นต่อมาเป็นเหรียญพระชินราชพิมพ์นมโตหลวงปู่สุข ชินราชนมโตหลวงพ่อสุขนะพี่นะขอบปิ้นๆนะพี่เหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกชินราชนมโตพี่ เก่าๆเดิมๆนะพี่นะสวยเดิมเลยเหรียญนี้นี่ขอบกระบอกพี่ นี่ขอบปิ้นๆเลยนะพี่นะขอบปิ้นๆยันใบพัดกลมๆนะพี่นะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ ดูนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทตอนนี้เป็นเหรียญโอ้โหเหรียญใหญ่เลยพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือที่เหรียญยัน เก้ายอดหรือเหรียญยันคูนะพี่เนาะ นี่เหรียญหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือนะพี่นะดู พี่นี่ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะนี่เก่าเดิมจมูกโด่ง ขอบเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ยันเก้ายอด นี่มีเนื้อเกินดูนะครับนี่เห็นไหมเนื้อเกินนะฮะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยพยายามจะให้ดู ชัดๆนะพี่เนาะ นี่ผมพยายามจะให้ดูชัดๆนะฮะนี่เก่าสวยเดิมเลยพี่นี่ ผมขอ500 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นเหรียญเซ็งรีฮ้อหลวงพ่อเกษมเขมโกพี่ เหรียญเซ็งรีฮ้อ เหรียญละคังหรือเหรียญเซ็งรีฮ้อนะอันนี้นี่หลวงพ่อเกษมเขมโกสวยๆเลย นี่ขอบตัดพี่เดิมๆพี่นี่ เหรียญเซ็งรีฮ้อรอยเจาะปิ้นๆเลยนะพี่นะ สุสานไตรลักษณ์ลำปางมังกรเด่นๆฮะนี่ เหรียญเซ็งรีฮ้อเนี่ยจะดูตาเปล่าจะสวยมากเลยพี่เห็นไหมพี่นี่ผมขอ500 บาทพอพี่500 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะเทรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินพี่นี่ เหรียญรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะนี่ วัดไพรพัฒนานะพี่นะวัดไพรพัฒนาหลวงปู่สวงเทวดา เดินดินแต่นี่เหรียญเป็นเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งเลยพี่นี่สวยๆเลย เห็นไหมพี่ยันห้าคมๆสวยเดิมเลยนะพี่นะพี่ดูนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่นะถ้าไม่ชัดยังไงก็ ทักไลน์มาดูได้นะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดนายางพี่2473พี่เหรียญหูเชื่อมนะพี่นะหลวงพ่อแช่มวัดนายางนะพี่นะนี่สวยเลยนะเหรียญนี้นะสวยเลยนะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะเป็นเหรียญคล้ายๆกับ หลวงพ่อฉุยเนาะ อันนี้หลวงพ่อแช่มพี่หลวงพ่อแช่มนะพี่นะ นี่หลวงพ่อแช่มวัดนายางนะฮะสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ ผมขอ500 บาทนะพี่นะ500 บาทนี่ต่อมาพระผงของขวัญพี่ รุ่น4นะฮะวัดปากน้ำนะผมดูเป็นรุ่น4นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีเลยพี่ดูนะพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะอันนี้เนาะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยพี่ดูนะฮะนี่หน้าตาของชัดพี่อยู่ เนื้อผงเก่าๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะมีเม็ดสีเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนมพทอะไรนะพี่ นี่ต้องดูด้วยตาเปล่านะพี่นะนี่จะนี่ ผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะ นี่ครับผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ พระอาจารย์ฟั่นรุ่น9นะพี่นะนี่ บล็อกงามเอกนะฮะนี่ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะพี่นะนี่บล็อกงามเอกสวยๆเก่าๆนะฮะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะฮะนี่ขอบเดิมๆเลยพี่วัดอุดมสมพรนะพี่นะวัดอุดมสมพรสวยเดิมพี่นี่หูปิ้นๆเลยพี่หูปิ้นๆสวยๆ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ผมก็500 บาทเช่นกันนะพี่เนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดพี่หลวงพ่อเกิดวัดสะพานเหรียญเนื้อทองแดงสวยๆเลยพี่ ดูนะพี่นะนี่สวยเดิมหน้าตาคมชัดเจ้าดิ้วนี่ดูจมูกดูปากครบๆเลยนะพี่เนาะ นี่มีเนื้อเกินใต้ปอปลายไหมพี่นี่หลวง เกิดวัดสะพานพี่นี่เขาเกิดวัดสะพาน สวยเดิมนะฮะนี่ยันครบๆเลยพี่ยันครบๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมแบบนี้นะพี่นะ สวยเดิมแบบนี้นะผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ทอใหญ่นะฮะนี่ ทอใหญ่นะพี่นะมีเสาเส้นเสาอากาศคมๆเลยนะพี่นะ เตารีดใหญ่นะฮะเหรียญเตารีดใหญ่หลังหนังสือรุ่นทอใหญ่นะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะพี่เนาะนี่สวยๆเลยนะพี่นะพี่ดูนะพี่ นี่ดูนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่นี่ผมก็800 บาทพี่800 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามบล็อกโมไม่มีไส้นะเหรียญ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะฮะนี่สวยๆเลยพี่หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามพี่ สวยเดิมเลย2465พี่นี่เป็นกะไหลทองเดิมๆกะไหลทองโบราณนะขอบกระบอกนะพี่นะ ขอบกระบอกนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะพี่นะยัน5นะบล็อกโมไม่มีไส้นะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่เนาะ500 บาทต่อมาเป็นสังขจายใช่ไหมพี่สังขจายไหมฮะ อันนี้ผมไม่ทราบที่มานะพี่นะนี่ไม่ทราบที่มาพี่ นี่เก่าๆเดิมๆนะท่านใดรู้ว่าเป็นของใครบอกได้ช่วยบอกหน่อยนะพี่นะนี่หรือลูกศิษย์ลูกหาท่านใด นี่เห็นแล้วรู้นะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรบูชาไปเก็บได้นะพี่นะบูชาไปเก็บได้เลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆนิ้วครบๆเลยพี่ดูนะนี่สวยเดิมแบบนี้นะผมขอ 500 บาทเช่นกันนะต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ รุ่น พิมพ์สอชอบล็อกชอสั้นมั้งพี่นี่ สวยๆเลยนะ เหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆนี่มีขีดเนื้อเกินที่หอหีบที่รอเรือนี่ รอลิงนะฮะนี่มีจุดเนื้อเกินนะฮะนี่สวยๆเก่าๆเลยพี่ดูนะพี่นะ นี่ได้เข้ามากันเรื่อยๆนะพี่นะพอดี นี่ฮะสวยเดิมเลยพี่นี่สวยเดิมเลยมีเนื้อเกินพี่ บล็อกสอชอพิมพ์ชอสั้นนะพี่นะอันนี้นะนี่สวยเก่าเดิมเลยพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่เนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะพี่หลวงพ่ออุตตมะนะออกที่วัดทองสารางามกรุงเทพนะพี่รุ่นทุนเกล้าพี่ หลวงพ่ออุตตมะรุ่นทุนเกล้าพี่นี่เก่าๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเลยอันนี้เก่าจริงพี่ ดูเลยนะพี่นะนี่เก่าจริงไหมพี่นี่ เก่าเลยนะพี่นะเป็นเหรียญหนาๆหน่อยนะพี่นะนี่รุ่นทุนเกล้านะพี่นะ เจดีย์3 องค์นะพี่นะแต่ออกนี่ ออกวัดทองสารางามพี่เป็นผู้จัดสร้างนะกรุงเทพนะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่เนาะ ต่อมานี่ต่อมาเป็นอะไรเนี่ยพระร่วงหลังรางปืนไหมพี่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีเลยเนื้อฉ่ำๆเลยนะพี่นะหนักมากเลยพี่ นี่หนักมากเลยนะพี่นะ เฮ้ยมองไม่ค่อยเห็นเห็นไหมพี่ นี่พระร่วงหลังรางปืน นี่สวยเกินเลยสวยๆเลยนะพี่นะ อันนี้สวยๆเหมือนเขาตอนเขาเลี่ยมก็เหมือนเขาเคลือบอะไรไว้หรือเปล่าพี่ นี่นะพระร่วงหลังรางปืนพี่นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ เฮ้ไม่ค่อยแจ่มดูเนื้อพี่เลยนี่ แสงนะพี่เนาะ นี่พี่จะดูอย่างนี้นะพี่นะนี่ขออภัยนะพี่นะบูบูบูบเหมือนเขาเคลือบอะไรไว้นะช่ำๆเลยนะพี่เนาะ ก็เคลือบน้ำยาไว้นะ พระร่วงหลังรางปืนนะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทดูให้ชอบนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับตลอด24 ชั่วโมง ทางร้านเรายินดีให้บริการนะบริการทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะพี่นะแต่เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ